สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee และวันนี้ก็ยังเป็น Digital Thailand from Home Edition อยู่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ตอนนี้ทีมงานเอิ้นทุกคนก็อยู่ที่บ้านกันค่ะ รวมถึงเอิ้นเนี่ยก็ถ่ายทำรายการจากที่บ้านด้วยนะคะ และในช่วงนี้เราก็จะได้เห็นหลายๆคนเนี่ยมีการทำสิ่งประดิษฐ์ออกมาเพื่อช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันนะคะ มีทั้งที่ช่วยเหลือแพทย์พยาบาล หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการลดการแพร่เชื้อได้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ Digital Thailand ก็จะพาทุกคนมาดูสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆด้วยนะคะ ในการที่จะช่วยกันลดการแพร่เชื้อ แล้วก็ช่วยบุคลากรทางการแพทย์ได้ด้วยค่ะ และถ้าใครอยากจะนำสิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยเหลือแพทย์พยาบาลไปมอบให้กับโรงพยาบาลได้อย่างฟรีๆเนี่ยจะต้องทำยังไง เดี๋ยวดูในรายการตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูสิ่งประดิษฐ์พร้อมกับคุยกับผู้ที่ทำสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ออกมาค่ะ ไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดรธนิต คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมๆกับดรปรมินทร์อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ และแน่นอนค่ะว่าการสัมภาษณ์พูดคุยของเราก็อาศัยเครื่องมือทางออนไลน์ค่ะ เอิญก็คุยจากที่บ้านที่กรุงเทพนี้สัมภาษณ์ไปที่จังหวัดสงขลาเลยนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ธนิต
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คุยกับคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ พอดีทางเอิญแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้เห็นค่ะว่ามีสิ่งประดิษฐ์ออกมาหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งเห็นว่าก็นำไปให้โรงพยาบาลใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ ที่มาที่ไปของโครงการนี้เนี่ยคือยังไงคะอาจารย์คะ
ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอเราเนี่ยนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมของประเทศไทยเรานะครับเรามีหน้าที่ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีหน้าที่ในเรื่องของการบริการวิชาการนะครับเรามีบุคลากรมีอาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องเทคโนโลยีอยู่เยอะมากนะครับในสถานการณ์โควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นี่นะครับซึ่งเป็นการระบาดของไวรัสโคโรนาพวกเราก็เลยมาคิดกันว่าเราจะใช้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยจะช่วยนะครับคุณหมอคุณพยาบาลนักรบชุดขาวเราได้อย่างไรเราก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่จะมาช่วยนะครับคุณหมอคุณพยาบาลให้ทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นลดการติดเชื้อเราจึงนำอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราผลิตขึ้นเนี่ยนะครับบริจาคให้กับโรงพยาบาลทั่วไปเลยครับที่มีความต้องการนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายโรงพยาบาลแล้วที่เราบริจาคไปนะครับ
ตอนนี้ที่เริ่มประดิษฐ์กันออกมาแล้วเนี่ยมีสักกี่ชิ้นคะ
เราก็ผลิตมาเป็นสิบชิ้นครับคุณเอิญครับเราได้แบ่งอุปกรณ์ที่เราที่เราผลิตมาเนี่ยเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับ
อืมค่ะ
ในกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ เป็นอุปกรณ์นะครับป้องกันการสัมผัสนะครับก็คือป้องกันการติดเชื้อนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นการที่เราจะไปกดเจลเนี่ยตามขวดเจลนะครับเพื่อมาเช็ดล้างมือของเราทำความสะอาดมือของเราเนี่ยเราต้องกดนะครับการกดที่เจลเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ถึงการติดเชื้อนะครับถ้าถ้าตัวกดไม่สะอาดนะครับเราก็ทำเป็นอุปกรณ์กดเจลอัตโนมัติที่ใช้เซ็นเซอร์นะครับพอมือเราเข้าไปใกล้เครื่องตัวนี้นะครับมันก็สามารถจะทำให้เจลไหลออกมาเองอัตโนมัตินะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยใช้ได้กับขวดเจลทุกขวดแค่ไปสวมด้านบนแล้วเขาก็จะกดให้อัตโนมัตินะครับซึ่งสะดวกมากนะครับตัวที่สองของเราก็เป็นอุปกรณ์กดลิฟต์อัตโนมัตินะครับก็ใช้หลักการเดียวกันครับก็คือใช้เซ็นเซอร์มือเราเข้าไปใกล้เนี่ยนะครับปุ่มก็จะกดให้ขึ้นหรือกดลงตามที่เราต้องการนะครับส่วนกลุ่มที่สองนะครับจะเป็นอุปกรณ์ฆ่าเชื้อนะครับโดยใช้หลักการของ
ค่ะ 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 ค่ะ
uvc เรามีอยู่สองตัวครับในกลุ่มนี้นะครับตัวแรกก็จะเป็นกล่องฆ่าเชื้ออเนกประสงค์นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องอบฆ่าเชื้อกันค่ะว่าทำงานยังไงนะคะ อาจารย์คะ เครื่องอบฆ่าเชื้อนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เหรอคะ
ก็จะเป็นกล่องถ้ามองนี้นะครับในกล่องนี้ก็จะมีหลอด
อ๋อ
uvc ด้านบนนะครับและก็จะมีหลอด uvc ด้านล่างนะครับ
ค่ะ
วิธีใช้งานก็คือเราก็จะเอา หน้ากากนะครับที่เราใช้แล้วเนี่ยนะครับสามารถจะมาวางบนนะครับตัวกล่องตัวนี้ครับครับแล้วก็เราก็แค่นะครับเสียบปลั๊กนะครับที่ใช้ไฟบ้านธรรมดานะครับเสียบปลั๊กแล้วก็ปิดครับแล้วก็แค่กดให้หลอดไฟทำงานนะครับตอนนี้เป็นที่ต้องการมากนะครับเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะครับขาดแคลนหน้ากาก
อืม
เอ็น เก้าสิบห้า ครับ
อืม
เราก็ได้กล่องนี้นะครับบริจาคไปที่โรงพยาบาลประมาณสามสิบกว่าแห่ง
ค่ะ จริงๆแล้วต้นทุนในการผลิตกล่องแบบนี้นี่ต้นทุนสูงไหมคะอาจารย์
อ๋อไม่สูงเลยครับต้นทุนกล่องตัวนี้ต้นทุนประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
อืม โอ้ มีประโยชน์มากเลยค่ะ
ก็ใช้เทคโนโลยีไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับเพียงแต่ว่า อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับหลอด uvc เนี่ยนะครับจะเป็นอันตรายต่อสายตามนุษย์และก็ผิวหนังเราด้วยนะครับเป็นเรื่องสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นเวลาใช้หลอด
อืม
uvc เนี่ยครับก็ปิดกล่องก่อนแล้วก็กดสวิตช์ให้กับหลอด
อา
uvc ทำงานครับ
อ๋อ ค่ะ อย่างงี้ก็ต้องใช้อย่างมีความรู้ความเข้าใจด้วยนะคะ
ถูกต้องครับของเราเนี่ยเวลาเราบริจาคไปเราก็จะมี
ค่ะ
คิว อาร์ code อยู่ด้านข้างนี้ในคิว
อืม
อาร์ code เนี่ยก็จะมีลิงก์ที่ YouTube ของวิธีการใช้ด้วย
ที่อบฆ่าเชื้อเนี่ยค่ะ สามารถใช้กับอย่างอื่นนอกจากหน้ากากอนามัยได้ไหมคะ
จริงๆใช้ได้ครับใช้กับธนบัตรก็ได้ครับใช้กับเอกสารนะครับกระดาษอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับได้หมดเลยแต่ต้องขนาดไม่ใหญ่นะครับเพราะกล่องมันขนาดประมาณขนาด เอ สี่
อาค่ะ
ครับ
คือถ้าถ้าเงินเยอะๆ เดี๋ยวแน่นกล่องนะคะ
ถ้าเงินเยอะๆมาแบ่งกันบ้างก็ได้ครับ
<laughs> ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น robot นะครับเราจะมี robot ที่ติดหลอดฆ่าเชื้อ UVC นะครับซึ่งสามารถที่จะไปฆ่าเชื้อในห้องที่คุณหมอนะครับได้ใช้แล้วห้องที่ต้องการฆ่าเชื้อนะครับโดยที่เอาคนออกให้หมดก่อนนะครับเพราะว่า UVC นี่เป็นอันตรายต่อคนต้องไม่สัมผัสกับเขาหรือมองเขาโดยตรงนะครับก็ต้องเอาคนออกก่อนแล้วเอาตัว robot ให้เขาวิ่งฆ่าเชื้อในห้องอัตโนมัตินะครับอันนั้นจะเป็นอุปกรณ์ในในกลุ่มที่สองนะครับส่วนในกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นอุปกรณ์สนับสนุนทางการแพทย์นะครับตัวแรกก็คือจะเป็น chamber หรือเป็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยครับก็จะเป็นเตียงคนไข้ธรรมดาแต่มีการติดอุปกรณ์ที่ทำให้ไม่มีการแพร่กระจายของเชื้อนะครับโดยการใช้ห้องที่เป็นความดันเป็นลบนะครับไปครอบเตียงธรรมดาของคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับตัวหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเรายังมีเรื่องของกล่องป้องกันการแพร่กระจายเชื้อทางการแพทย์และก็ทันตกรรมก็จะเป็นกล่องที่เป็นอะคริลิกนะครับใสๆให้คุณหมอเนี่ยสามารถจะไปครอบบนคนไข้นะครับและสามารถจะยื่นมือเข้าไปปฏิบัติงานนะครับกับคนไข้เช่นคุณหมอที่เป็นหมอฟันนะครับก็สามารถจะยื่นมือเข้าไปแล้วก็ทำฟันได้โดยที่เวลาคนไข้มีเชื้ออะไรออกมาเนี่ยมันก็จะถูกกันโดยตัวกล่องตัวนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีเรื่องของ Mask Shield ที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันการกระเด็นของสารนะครับแล้วยังมีรองเท้ายางพาราที่ให้คุณหมอใช้เวลาต้องการที่จะป้องกันการติดเชื้อนะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราผลิตขึ้นมาแล้วก็มอบให้กับโรงพยาบาลนะครับตอนนี้ก็คืออย่างน้อยก็คือสามสิบสี่แห่งทั่วภาคใต้แล้วครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์จะช่วยลดการระบาดของโรคได้มากเลยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่พูดไปเหล่านี้เนี่ยก็คือความตั้งใจณตอนนี้เลยเนี่ยก็คือจะนำไปช่วยกับโรงพยาบาลแล้วก็ไปสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็จะช่วยโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เป็นหลักตอนนี้ครับซึ่งเขาต้องการอยู่มากครับ
ค่ะที่ถ้าเกิดว่ามีผู้มีจิตศรัทธาคือมีคนที่อยากจะนำสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ไปสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะคะเขาต้องทำยังไงคือทางมอนี่คือจะช่วยผลิตให้หรือว่ายังไงคะ
ถ้ามีผู้มีจิตศรัทธาเราก็ยินดีครับสามารถที่จะ โอนเงินเข้ามาทางบัญชีกิจกรรมคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเงินที่ได้รับบริจาคเหล่านี้นะครับเราก็จะมาผลิตเพื่อจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลซึ่งเรามี list ของโรงพยาบาลที่แสดงความจำนงความต้องการเข้ามาแล้วครับว่ามีที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับเงินทั้งหมดก็จะนำไปผลิตแล้วก็มอบให้กับทางโรงพยาบาล
ในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยคือเป็นโรงพยาบาลในภาคใต้ก่อนไหมคะหรือว่าคือไปทั่วประเทศเลยคะ
จริงๆแล้วทั่วประเทศเลยครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยข่าวที่ออกไปเนี่ยยังอยู่ที่ภาคใต้เป็นหลักนะครับแต่ถ้ามีโรงพยาบาลที่อื่นนะครับแสดงความประสงค์ความจำนงมาเรายินดีครับ
ค่ะแล้วกำลังการผลิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
กำลังการผลิตเนี่ยเราคิดว่าเราเราทำได้ครับก็คือตอนนี้เนี่ยนอกจากที่มีบุคลากรของคณะวิศวะเองมาร่วมกันผลิตแล้วนะครับเรายังมีศิษย์เก่าที่เป็นวอลันเทียร์มาร่วมผลิตกับเรานะครับก็การผลิตเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะโอเค นะครับการผลิตไม่มีปัญหาปัญหาก็คือของครับปัจจุบันเนี่ยการจะสั่งของอย่างเซ็นเซอร์บางตัวนะครับที่เราใช้เนี่ยของขาดครับของขาดต้องสั่งนะครับเนี่ยมันจะช้าตรงที่ของเท่านั้นเองครับส่วนในเรื่องของการผลิตเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ อืมแล้วถ้าสมมติว่ามีใครอยากจะช่วยสนับสนุนเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยก็ติดต่อไปได้เหมือนกันไหมคะ
ถูกต้องครับติดต่อมาได้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด เจ็ด ศูนย์ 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 ครับ
ค่ะเผื่อว่ามีใครสนใจที่อยากจะช่วยสนับสนุนในส่วนนั้นนะคะอย่างเช่นเซ็นเซอร์ต่างๆ
ครับ ครับยินดีครับยินดีมาร่วมกันเป็นกองหลังเป็นทีมสนับสนุนให้กับนักรบชุดขาวของเราครับมาร่วมกันยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
ส่วนเรื่องลิฟท์ที่เป็นปุ่มกดไร้สัมผัสนะคะต้องมาคุยกับหัวหน้าทีมที่ประดิษฐ์สิ่งนี้กันขึ้นมาค่ะก็คุยกับอาจารย์ปรมินทร์นะคะอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะสวัสดีค่ะค่ะพูดถึงลิฟต์ปุ่มกดไร้สัมผัสเนี่ยนะคะให้อาจารย์ช่วยอธิบายกลไกการทำงานของมันสักนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นก็คือจะเล่าถึงเรื่องจุดประสงค์ที่ทำก่อนนะครับ ก็คือเราได้โจทย์มาจากทีมงานของคณะแพทย์นะครับ ที่บอกว่าไม่อยากจะให้คนไปสัมผัสปุ่มลิฟต์แล้วมีการกระจายเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นทางกลุ่มวิจัยเนี่ยนะครับก็ประกอบด้วยผมแล้วก็มีทีมนักศึกษาป.โทนะครับเราก็ช่วยกันออกแบบว่าเราจะทำยังไงให้สามารถสร้างเครื่องกดลิฟต์ได้โดยที่ไม่ต้องสัมผัส
ค่ะ
แต่มีข้อแม้คือเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับระบบเดิมของลิฟต์นั่นหมายถึงว่าระบบต้องยังคงเป็นระบบเดิม เราจะไม่ปรับปรุงแก้ไขลิฟต์อะไรเลย
ค่ะทีนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะไปใช้กับลิฟท์ที่ปุ่มกดเนี่ยมันมีรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะปุ่มบางที่ก็ห่างกันมากกว่าบางที่ก็อยู่กันใกล้คือจุดของแต่ละปุ่มเนี่ยมันแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยอันนี้คือจะมีแนวทางในการทำยังไงคะ
จริงๆ ตอนนี้เรากำลังทำอยู่เลยนะครับ ก็คือว่าเราพัฒนาปุ่มกดของเรานี่ให้เป็นโมดูล
อา
หนึ่งปุ่มก็คือหนึ่งหนึ่งชุดโมดูลที่ control เลยนะครับควบคุมในนี้ก็จะมีปุ่มกดมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าลิฟต์จะมีลักษณะ layout เป็นยังไง เราจะไม่สนใจ
ค่ะ
วอลโมดูลเนี่ยครับแค่ไปฝังตาม layout ของลิฟต์เพราะฉะนั้นระยะจะไม่มีผลเลยขึ้นอยู่กับ frame ที่เราไปวางแค่นั้นเอง
ดูการสาธิตการใช้ปุ่มลิฟท์ไร้สัมผัสค่ะซึ่งก็สาธิตโดยนักศึกษาปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะโดยที่อาจารย์ปรมินทร์เนี่ยก็เป็นหัวหน้าทีมที่ออกแบบอุปกรณ์ชิ้นนี้กันขึ้นมานะคะะเดี๋ยวทำงานยังไงคะ
อุปกรณ์นะครับจะประกอบไปด้วยเครื่องช่วยกดลิฟต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ โดย ขั้นตอนในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เราก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ในการชาร์จได้เลยครับ ให้ใช้อะแดปเตอร์โทรศัพท์ เพื่อช่วยในการชาร์จได้นะครับ
ง่ายมากๆค่ะ
แล้วก็นี่คือหน้าตาของเครื่องช่วยกดลิฟต์แบบไร้สัมผัสนะครับ
ค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยปุ่มนะครับ ซึ่งแสดงว่าขึ้นหรือลงนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ เวลามือเราเข้าไปใกล้นะครับ ก็จะทำงาน
เซ็นเซอร์เป็นอินฟราเรดใช่ไหมคะ
ครับ เซ็นเซอร์เป็น Infrared Proximity Sensor ครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับ เพื่อให้เครื่องทำงาน แล้วก็จะมีตัวตัวแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ ส่วนอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ โดยขั้นตอนในการติดตั้งนะครับ ก็จะมีตัวไกด์นะครับสองตัวเพื่อให้เราสามารถใส่เครื่องช่วยกดลิฟต์ลงไปได้นะครับ จากนั้นนะครับก็เสียบแบตเข้าทางด้านขวานะครับ ที่ช่องเสียบแบต
ค่ะ
แล้วก็กดปุ่ม power นะครับ ถ้าเราอยากขึ้นนะครับ เราก็เอามือไปจ่อที่ปุ่มขึ้น
อืมแค่นี้เองค่ะ
ก็ถ้าเครื่องกดลิฟต์นี้กดปุ่มไปแล้วนะครับ ไฟก็จะมาแสดงด้านหน้านะครับ ถ้าลิฟต์มาไฟก็จะดับ
อื
ซึ่งข้อดีของเครื่องช่วยกดลิฟต์แบบไร้สัมผัสนะครับ
ม
ก็คือเครื่องตัวนี้จะไม่ไปรบกวนการทำงานของระบบลิฟต์ตัวเดิมนะครับ มีหน้าที่แค่ช่วยกดลิฟต์ เท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะลงนะก็เอามือไปจ่อ
ค่ะ ค่ะทีนี้หลักการมันเนี่ยตรงตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ที่พอมือเราขยับผ่านใช่ไหมคะมันก็จะรับรับรู้ได้แล้วกลไกข้างในกล่องเนี้ยคือมันมันมีกลไกที่เข้าไปกดปุ่มให้เราหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็คือเมื่อเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ เราก็จะมีโมดูลกดปุ่มนะครับ เพื่อ เข้าไปกดปุ่มด้านในให้เราครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงของปุ่มนะครับ เพื่อมาแสดงด้านหน้า
อืมค่ะง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ
แล้วก็มีอีกครับ
ค่ะ
เวลาเครื่องเรามีปัญหานะครับ อย่างเช่นในกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับ เราก็จะมีปุ่ม manual นะครับ ในการกด นะครับ ก็คือมันจะมีปุ่มตรงกลางนะครับ แล้วก็กดไปได้เลยนะครับ ถ้าเราจะขึ้น
ค่ะ
ถ้าเราจะลงเราก็กดได้เลยนะครับ อันนี้คือในกรณีฉุกเฉินนะครับ
อืม
เวลาเครื่องมีปัญหาหรือว่าแบตหมด หรือว่าถ้าไม่สะดวกนะครับ เราก็จะสามารถยกเครื่องนี้ออกมาได้เลยนะ เพื่อใช้งานปุ่มปกติ
อืมค่ะสะดวกมากค่ะอ๋อนี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็คือนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์เราได้รับคำคำสั่งให้กดปุ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
มอเตอร์นะครับ ก็จะหมุนไอไอตัวแท่งสัมผัสนี่ครับ เพื่อยื่นไปกดลิฟต์ให้เราครับ
ยื่นออกไปแทนนิ้วเราไปกดนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ แทนนิ้วเราครับ
ค่ะอย่างนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าปุ่มลิฟต์แต่ละที่เนี่ยคือมีความห่างไม่เท่ากันก็แค่ขยับตัวโมดูลเนี้ยให้มันตรงตามกับแต่ละปุ่มเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าโมดูลที่เราออกแบบนะครับ เราออกแบบเป็นแบบปุ่มต่อปุ่มนะครับ ก็คือหนึ่งปุ่มหนึ่งโมดูล
ค่ะ
ถ้าระยะห่างของกลุ่มลิฟต์ห่างกันเราก็จะสามารถปรับระยะขึ้นลงได้
ค่ะ แบบนี้ชัดเจนเลยนะคะว่าสามารถนำไปใช้ที่ไหนก็ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการที่ใช้ปุ่มกดลิฟต์แบบอินฟราเรดแบบไร้สัมผัสแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถเปลี่ยนทุกที่ให้กลายเป็นไร้สัมผัสได้ คืออาคารสำนักงานบางที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องไปกดปุ่มกันแล้ว บางที่เขาก็ใช้แค่เอาการ์ดภาพแล้วก็จะทราบเลยว่าไปชั้นไหนนะคะ แต่ว่าหลายที่เนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีปุ่มกดอยู่ ถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนปุ่มเหล่านี้ให้กลายเป็นไร้สัมผัสแบบนี้ได้เนี่ยก็จะช่วยหยุดเชื้อโคโรนาได้ และหลังจากนี้เนี่ยหลังจากสมมุติว่าวิกฤตโคโรนาไวรัสนั้นได้จบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ยังเป็นการลดการแพร่เชื้อเชื้ออื่นๆต่อไปได้ด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่ามีเชื้ออะไรจะเข้ามาอีกอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราจะช่วยช่วยได้เยอะมากๆ
นี่แหละค่ะ ในช่วงที่เกิดวิกฤต ใครที่มีความรู้ความสามารถในด้านไหนก็นำความรู้ความสามารถของตนเองมาช่วยกัน ก็จะได้ช่วยให้เราฝ่าวิกฤตกันไปได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ